ของผมจะไลฟ์ได้ที่วันที่หนึ่งโอ้ย
รีบเลยนะคะ
แปดร้อยคนเลยนะตอนนี้
อะไรนะ
แปดร้อยคนดู
อุ้ยคนดูแปดร้อยเลยเหรอ่
ใช ช่องคุณดังเหมือนกัน
อุ้ยสวัสดีค่ะ
มา
ป้าช่องคนดังตัวเนี่ยมาแล้วค่ะคนดูตะกร้านะคะตอนนี้ฮอตขึ้นมาที่ฮอตสิบแล้วนะคะทุกค
ครับผมฝากเข้าใจเข้าใจครับ
น ฝากด้วยนะคะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบนะครับซื้อหนึ่งแถมสองนะครับ
หนึ่งแถมสองไปเลยครับ หนึ่งแถมสองนะทุกคนนะรีบเลยนะโปรนี้ถ้าเกิดว่าหลอดที่แถมเนี่ยหมดคือหมดนะเพราะว่าหลอดแถมเนี่ยคือตอนนี้สินค้าเราเหลือไม่เยอะมากของของโลชั่นของโลชั่นน้ำหอมน้องเกียวนะคะ
พรุ่งนี้
เราก็เลยเอามาแถมเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองใช้ควบคู่กันไปกับกันแดด เอส พี เพราะว่าเวลาที่เราทาผิวแล้วเราทาผสมกันเนี่ยผิวมันจะเนียนมาก มันจะมันจะเนียนมันจะกลืนเข้าผิว เราก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองเลยเอามาเรามาเอาเอาแถมให้แล้วก็เอาไปผสมทาดูอ่า
น้องก้อย ผมจะจัดโปรอีกทีนู่นเลยนะครับอ่าช่องผมอะซันวงศธรอะต่อต่อวันที่สาม
ใช่
เพราะว่าวันที่สามอะผมอยู่ยโส เพราะว่าเรามีงานที่แถวบ้านคุณวินเนอร์
อาจจะจัดกิจกรรม
เดี๋ยวผมจะจัดในต่อต่อในช่องซันวงศธรอะวันที่วันที่สามนะครับเพราะวันที่หนึ่งก็ไม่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 สะดวกวันที่สองก็มีงานวันที่สองต้องเตรียมพร้อมละผมจะไลฟ์อีกทีวันที่สามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขายของนะจะไลฟ์อีกทีวันที่สามช่องต่อต่อซันวงศธรครับแต่วันนี้ผมจัดให้ก่อนเลยแต่ให้น่าจะเป็นโปรนี้อยู่แหละแต่วันนี้มันมีรูปนะพิเศษที่สุดคือมีรูป เพียงแค่หมุนไปหมุนมาตรงนี้ทุกท่านพี่น้องต่อต่อฝากเขาจอเข้าใจครับสามร้อยเก้าสิบบาททุกท่านได้กันแดด เอ พี หนึ่งกล่องไม่พอครับแถมโลชั่นโตเกียวสองหลอด
ก็เอาดีท็อกลงตะกร้าด้วยนะ
แบบพกพาด้วยนี่
แต่ว่าลงยากมากเลยนะดีท็อก
โลชั่นโตเกียวพกพาไปด้วยเพียงแค่จ่ายสามร้อยเก้าสิบสองหลอดอันเนี้ย
เดี๋ยวจะค่อยๆลงนะ แต่ลงลิฟต์ให้เสร็จก่อน ตอนนี้คือ
อืม
แถมเนี่ย
ไปรอกาแฟ
ทุกท่านไม่ต้องจ่าย
กาแฟก็ของเรา
ไม่ต้องจ่ายเลยจ่ายเพียงแค่สามเก้าศูนย์ สามร้อยเก้าสิบกดที่ตะกร้าแถมโลชั่นโตเกียวสองหลอดพร้อมกับแถมรูปด้วย
แถมรูปให้ด้วยนะ ตอนนี้เรามีแถมรูปด้วย
ครั้งหน้าถามว่าเป็นโปรนี้อยู่ไหมผมจัดโปรนี้อยู่ครับกับซันวงศธรวันที่สามแต่รูปจะไม่มีแล้วรูปจะไปแค่วันนี้นะเพราะผมว่าน่าจะหมดวันนี้แหละเพราะหนึ่งเราไลฟ์ช่องสีฟ้าด้วยนะครับสวัสดีครับเราใช้เราไลฟ์ช่องสีฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นแล้วช่องสีฟ้าก็จะได้รับรูปด้วยถ้าเขา เอฟ ไว ฝากทุกท่านนะครับที่สนใจในช่องต่อๆของ พี พี นะครับตอนนี้ฝากเขาจอเข้าใจและกดติดตามด้วยสำคัญที่สุดเลยครับ สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งกล่องแถมโลชั่นโตเกียวสองหลอดครับ
รีบเลยนะคะก่อนที่เราจะไปซ้อมกันนะวันนี้มีซ้อมใหญ่นะทุกคน
ผมง่วงมากทุกคนผมนอนแล้ว
วันนี้มีซ้อมใหญ่นะ วันนี้มีซ้อมใหญ่นะครับ
เดี๋ยวถามนะคะ
รีบเลยขอบคุณนะคะหนึ่งแถมสองนะครับ
กันแดดใช้ดีมากโลชั่นก็เลิศ เอส พี เอฟสามสิบ
สามร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมสองสามร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมสองสามร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมสองครับแล้วฉันเกี่ยวสองอัน
ขอบคุณนะคะ ทุกคนซื้อตัวแทนกับตัวแทนได้หรือว่าสมัคร อ่าสมัคร เป็นตัวแทนขายได้นะคะใครที่แบบว่ามีงบน้อยอยากลองขายดูสักแบบสิบชิ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ สามารถที่จะสมัคร กับตัวแทนได้เลยกับแม่ทีมได้เลย นี่ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนจิ้มตะกร้าได้เลย อันนี้คือ ที่จัดโปรนะคะกันแดดแถม โลชั่นตัวเนี้ยคืออยากให้ทุกคนได้ลองว่าเวลาที่เราทาแบบ เนี่ยทาร่วมกันเนี่ยมันดีมากมันเนียนมาก ทุกคนรู้ไหมว่าตัวเนี้ย บางคนเอาไปทาหน้า เนี่ยตัวเนี้ยไม่แพ้ อ่า หนึ่งแถมสองครับผม สวัสดีนะคะสวัสดี ต่อต่อแปดร้อยกว่าท่านค่ะ
ทุกท่านจะรีบนะครับจริงๆโปรเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดอีกวันที่สามแต่มันไม่มีเพียงแค่รูปเท่านั้นแต่วันที่สามมีอีกผมไลฟ์แต่เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องด้วยกดที่ตะกร้าครับสามร้อยเก้าสิบจ่ายแค่สามเก้าศูนย์นะได้แถมสองอันได้รูปอีกเอาทุกคนจ๋า แต่วันที่สามที่ผมไลฟ์ไม่มีรูปนะแต่เป็นโปรนี้อยู่
อีกสักครู่เราจะออกไปซ้อมกันแล้วนะทุกคนเนี่ยดูสิคะ ความแตกต่างมันจะไม่มันจะมีวอกแล้วมันจะไม่แบบไม่หลอกตานะคะมันจะมีความเนียนความขาวขึ้นหนึ่งถึงสามระดับ นี่เลยค่ะ กันแดดกับโลชั่นนี่เลย มันจะมีความขาวขึ้นมาที่สำคัญคือผิวมันจะเนียนขึ้นมันจะกลืนเข้าเข้าผิวกลืนเข้าผิวคือมันจะไม่ไม่รู้สึกว่า ค้างบนผิวแล้วทำให้รู้สึกว่ามันวอกมันลอยหรือมันโป๊ะนะคะอันนี้คือไม่โป๊ะไม่วอกไม่ลอยแน่นอน
ใครเชื่อมในผมนะ
อ๋อใช่จ้ะทาหน้ากะจางลงขอบคุณค่ะไหนไหนใครเอาเอาโลชั่นตัวนี้ไปทาหน้า ช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะใครเอาตัวนี้ไปทาหน้าบ้าง ช่วยคอมเมนต์หน่อย น้องนาริตะก็ทานะคะตัวเนี้ยเขาทาแล้วเขาไม่แพ้ อ่าทาแล้วไม่แพ้คือเขาใช้แบบ เด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยใช้ก็แบบไม่แพ้อ่ะโทรหาน้องอันหน่อยน้องอันโทรมาหาซัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
<laughs> ชอบให้ลูกแพรลูกซันขายของจังเลยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักผมจะไล่ขายตั๋วในช่องซันไมทองคำเจ็ดนะครับ ผมจะไล่ขายตั๋วที่ช่องช่องซันไมทองคำเจ็ดนะครับ เดี๋ยวตอนลงลงไลฟ์จากอันนี้แล้วนะครับ ไปช่องซันไมทองคำเจ็ดผมจะไปไลฟ์ขายตั๋วนะครับคนจ๋า
ซื้อแล้วจ้าหลานชายบอกว่าใช้ดีมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องต่อๆนะครับบางท่านที่เข้ามาแล้วฝากเข้าจอเข้าใจแล้วก็อย่าลืมกดสามร้อยเก้าสิบกันแดด เอส พี นะครับกันแดด เอส พี ครับผมซื้อหนึ่งนะครับแถมโลชั่นโตเกียวอีกสองหลอดโลชั่นโตเกียวคืออันนี้นะครับ แล้วแถมสองหลอดเลย เพราะฉะนั้นเพียงแค่ทุกคนจ่ายแค่สามเก้าศูนย์ก็คือ จริงๆราคาอยู่ห้าร้อยเก้าสิบ
กันแดดใช้ดีมาก
ที่ผมตั้งเอาไว้แต่วันนี้กันแดด
กันแดดคือเลิศ
เอส พี ครับในช่อง พี พี ครับเราจัดให้ แถมสองเพียงจ่ายแค่สามเก้าศูนย์ก็คือจ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบอะกดที่ตะกร้าทุกท่านได้นี่หนึ่งกล่อง ได้อันนี้อีกสองหลอดคุ้มมากแล้วก็ได้รูปด้วย ได้รูปด้วยได้รูปด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยเนาะฝากทุกคนด้วยฝากกดตะกร้าเข้ามาแล้วกดตะกร้าให้ด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันการซื้อด้วยนะเช็คให้ด้วยนะครับเพราะบางทีกดอย่างเดียวมันมันจะไม่ขึ้นซื้อนะทุกคนจ๋า
สวัสดีค่ะ พี่สารภาพทาหน้า
กันแดด
ผสมกันแดดอ๋อ พี่บอกว่าพี่ใช้ โลชั่นเกี่ยวทาหน้าแล้วก็ผสมกันแดดอันนี้ทาได้เลยทาได้เลยค่ะใครที่อยากรู้ว่ามันแพ้ไหมเราก็ลอง ทาตรง อ่านิดนึงนิดนิดหน่อยๆได้นะผากได้ลองทาดูนะคะ ทาหน้าได้ปะทาทาได้ค่ะ คือ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะแต่ก็ต้องลองดูก่อนมันเป็นโลชั่นทาผิวแต่บางคนเอาไปทาหน้า ปรากฏว่าทาหน้าแล้วหน้าหน้าเนียนขึ้นหน้าขาวขึ้นแล้วก็ตรงกระมันจางลงนะคะ นี่สปป.ลาวก็สั่งได้นะสปป.ลาวก็สั่งได้นะคะ ข้อหัวใจให้ด้วยนะคะช่องต่อต่อข้อหัวใจให้ด้วยนะครับ ซื้อหนึ่งแถมสองนะคะซื้อกันแดด หนึ่งหลอดแถมโลชั่นอีกสองหลอด
ครับ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้ส่งฟรี ตัวนี้ส่งฟรีเลยครับส่งฟรีเลยนะ สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมสองกันแดดหนึ่งแล้วก็โลชั่นอีกสองเป็นซื้อหนึ่งแถมสองนะคะใครที่อยากได้โปรนี้ใครที่อยากลองใช้อุ๊ยลองเอาไปใช้ดีกว่าเอาไปทาผสมกันเหมือนที่ ลูกค้าคนอื่นเขาบอกว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็สั่งซื้อโปรนี้แล้วก็เอาไปลองใช้กันได้เลยนะคะ เราไม่แพ้ใช้ดีทาได้ได้ใช้คู่กันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า มีคนถามว่า
ถามว่าไงครับ
เป็นแบบกันแดดเป็นแบบ chemical หรือ physical นะคะ จะเป็นแบบเนื้อผสมนะคะ มีทั้ง chemical แล้วก็ physical นะคะ
อืม
ผสมกันค่ะ
อืม เป็นแบบผสมกันนะคะตัวนี้ก็คือ
ใช่
ทุกคนคืออยากให้ลองใช้อ่ะมันดีมากจริงๆกันแดดของเราคือเราได้ทดลองใช้ว่าเราแบบ
ขอ
ใช้ดีหรือเปล่า
ใช
เฮ้ยเราจะเอามาขายอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามันมันผสมคำเบาผสมคำคุยมันก็จะถือดาอ่า
่ อ่าขอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราคือทุกอย่างคือเราได้ทดลองแล้วว่าหนึ่งแพ้ไหมสองคุณภาพมันเป็นยังไงดีจริงหรือเปล่า
อืม
สมราคาไหมแต่หนูบอกว่าคือคุณภาพคือเกินราคามากถามว่าห้าไอ้ห้าสิบกรัมเนี่ยขายแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยคือถูกมาก คือบางคนบอกว่าอุ้ยทำไมขายถูกจังเลย
เป็นเนื้อแบบไหนคะเป็นเนื้อแบบ
อ่า เป็นเนื้ออะไร มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่
ผสม ผสมรองพื้นนิดนึง
อันนี้คือแน่นมากนะคะหลอดนี้คือเต็มเลยแน่น
เกลี่ย ห้า
เป็น
มาก
สิบกรัมนะคะ
เป็นเป็นเป็นเนื้อเป็นสีเนื้อครับ
กรัม
ห้าสิบกรัมค่ะทุกคนห้าสิบกรัม
เป็นเนื้อผสมค่ะ
เป็นสีเนื้อครับแต่ไม่วอกนะ
นี่
ย้ำว่าไม่วอกนะทุกคน ไม่วอกครับเพราะผมไม่ค่อยทาหน้าวอกอยู่แล้ว
สำหรับใครที่ไม่ทาแป้ง ไม่ชอบแต่งหน้า
ใช่สำหรับใครที่ไม่ชอบทาแป้งแต่งหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าชอบแต่งหน้าแต่แบบอยากให้มันกลมกลืนกับผิวผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ
ก็ อ่า
ใช่
อ่า
คือทา แค่กันแดด ไม่ต้องทาแป้งเลย ก็ดูกลมกลืนดูหน้าเนียนแต่ถ้าคนที่แบบว่าอยากอยากบางๆอ่ะไม่ได้อยากอะไรเยอะก็ทากันแดดแล้วก็ทาแป้งฝุ่น อ่าตบแป้งฝุ่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทาลิปก็ ออกบ้านได้เลย อืม <laughs> ใช้ดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้พิมพ์มาค่ะว่าเอาไปแล้วใช้ดียังไง อ๋อทำทาที่ทำมันติดทั้งวันเนี่ยค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะกันแดด เอส พี ของเราคือ พวกเราใช้เองแล้วก็ทดลองเองทุกๆอย่างเลยนะคะว่าใช้ดีจริงไหม ก่อนที่เราจะเปิดตัวสินค้าเราก็ได้ทดลอง
ครับผม
ทุกขั้นตอนอย่างดีที่สุดแล้วคือเราอยากให้ ทุกคนได้ลองใช้ กันแดดที่ดี มีคุณภาพแต่ราคาย่อมเยาเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้ไม่ต้องซื้อแพงเราก็ได้ใช้ของดีนะคะทำไมเราถึงไม่ขายถึงทำไมถึงเราขายราคานี้ได้นะคะราคาข้างกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่เราขายในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเราขายได้เพราะว่าเราไม่ได้จ้างอินฟูดารานักร้องหรือว่าเราไม่ได้ไปตั้งบูธขายในห้างสรรพสินค้าที่จะต้องเช่า
ถูกต้องครับ
หรือว่าต้องไป เช่าตึกเช่าอาคารอ่าเช่าบูธหรือจะไปจ่ายค่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรา เอาไปเข้าห้างจ่ายค่าโฆษณาโน่นนี่นั่นเช่าตึกเช่าที่ขายอะไรเงี้ยเราก็ขายราคานี้ไม่ได้เราก็ต้องบวกราคาอ่าน่าจะเป็นหลอด หลอดละ แปดร้อยเก้าสิบหลอดละพันกว่า คือระดับคุณภาพขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้ข้างกล่องห้าร้อยเก้าสิบแต่เราขายเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้
ว้าว
บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย ของเคาน์เตอร์แบรนด์ของยี่ห้อนี้เอ่ออาจจะแบบดีหมดละค่ะดีหมดแต่ว่าแพลก็มั่นใจในคุณภาพของกันแดด
มันจะมีเยอะกว่านี้
เอส พี
ตรงแก้วตรงแก้ว
ว่าตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่
ที่จะมาใส่ถูก
ใช้ดีและราคาถูก ที่ทุกคนจับต้องได้นะคะบางทีของดีก็ไม่จำเป็นต้องต้องแพงเสมอไปนะคะซึ่งหนูก็เคยใช้มาหมดแล้วของ
สามคูณสี่สองคูณสาม
ของแพงของอะไรเงี้ยก็ใช้มาหมดแล้วแต่สิ่งที่เราขายคือหนูใช้จริงอ่าใช้จริงใช้ทุกวัน ทั้งโลชั่นทั้งกันแดดทั้งดีท็อกทั้งกาแฟ
อืม
ทุกๆอย่างเลยอันนี้คือหนูกินจริงใช้จริง
ไหนดูสิ
อ่าการันตีด้วยด้วยตัวของเราเองอ่า เมื่อก่อนลงรองพื้นแต่งหน้าตอนนี้ใช้กันแดด เอส พี อย่างเดียว ออกข้างนอกได้เลยขอบคุณค่ะ
อืม
แต่หลอดใหญ่เกินราคา ใช้แล้วดีจริงกลมกลืนผิวแต่หลอดใหญ่เกินราคา ที่จริงหนูก็อยาก
โอเค
หนูก็อยากบ่นกับ
เอาสามคูณห้า
โรงงานอยู่นะว่าทำไมทำหลอดใหญ่จังเลย
แล้วก็เอาที่ใส่แบงค์ร้อยด้วย
เอาตรงๆนะทุกคน
จริงแกทำหลอดใหญ่มากอ่ะ
ตอนนี้กำลังอ่านนั่งเมนทุกๆคน
เอามาอย่างละสอง
ผมมองว่าวันนี้ถือว่าคุ้มจริงๆ บางคนบอกคุ้มมากคุ้มเกินค่านะครับ
เอ้ยเอาเอาใส่แบงค์ร้อยนะสองแพ็ค
ใช่สามร้อยเก้าสิบอะแล้วแถมโลชั่นเกียวสองหลอด ผมว่าคุ้มจริงทุกคนจ้ะ
เอสพี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะตัวนี้ก็คือเราได้วิเคราะห์แล้วว่า
ว่าเอา
สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกมันก็เพียงพอต่อ มันมันก็เพียงพอแล้วนะคะมันก็เพียงพอแล้วถามว่าที่
ครับ
นักวิทยาศาสตร์คนที่เนี่ยเขาทำพวกเคมีพวกเนี้ยมันต่างกันแค่นิดเดียว
แม่ค้ามีในตะกร้าไหมครับ
มีในตะกร้าครับ
มีครับ มีครับ
จิ้มตะกร้าเลยนะครับ
ทุกท่านจ๋าเข้ามาแล้วกดที่ตะกร้าเลยครับสามร้อยเก้าสิบกันแดด เอส พี ครับ ซื้อหนึ่งแถมโลชั่นตะเกียวสองหลอดคุ้มมาก ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ที่หมุนไปหมุนมา จ่ายเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาท ถ้าสนใจกดตะกร้าครับ มาเดี๋ยวจะลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ขายตั๋วช่องซันเป็นคำเจ็ดนะครับ
กาแฟได้ไหมคะกาแฟ
อ่าไปกาแฟเลย เปลี่ยนยัง กาแฟวันนี้เอาไปแค่ยี่สิบห้าบาทไปเลย
บอกไปทั่วทีทั่วแดนเด้อ อ่าทาอีกข้างหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ กาแฟของเราสามห่อห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กาแฟสาห้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบสามห่อห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ย้ำอีกเที่ยวครับหนึ่งห่อนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทสามห่อห้าร้อยเก้าสิบครับ
ใช่
อ่ากาแฟมาแล้วค่ะ
กาแฟมาแล้วนะกาแฟมาแล้ว
กาแฟมาแล้วอยากได้โปรกาแฟ อ่าอยากได้โปรกาแฟ
เดี๋ยวข้างหน้านะเดี๋ยวถ้าแบบขายดีเยอะๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว
สองแถมหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาท
เดี๋ยวจะสุ่มสุ่มสักสุ่มสักห้าชิ้นขายแบบถูกๆเลย
ออเดอร์นี้คือแถมรูปภาพทั้งหมด
สองแถมหนึ่ง
อันนี้คือแถมรูปภาพทั้งหมดนะทุกคนจ๋า
นี่
กาแฟของเราครับ ถุงละ สองร้อยเก้าสิบบาทสามถุงห้าร้อยเก้าสิบใครได้เป็นขากาแฟตอนนี้เราจัดโปรกาแฟไปด้วยเลยแล้วกันเนาะพี่น้องต่อต่อเท่าไหร่
นี่หนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะสามห่อห้าร้อยเก้าสิบบาท จัดไปเลยนะคะสั่งซื้อกับตัวแทนได้เช่นเดียวกันนะคะ
ไหน ไหนไม่ผิด
ที่หน้างานนะคะวันที่สองใครที่อยู่หน้างานใครที่ไปดูเปิดฤดูกาล ซื้อของได้นะคะมีทุกอย่างเลยทั้งชินจูครีมมีกาแฟมี โลชั่นมีกันแดดมีดีท็อกทุกอย่างเลยนะคะซื้อที่งานหน้างานได้เลยนะคะ
มาก
วันที่สองถึงวันที่เจ็ดเลยมีทุกวันเลยนะคะหน้างานของเรา ดีจริงๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กันแดด เอส พี ใช้ดีมาก ซึมเร็วเกลี่ยง่ายไม่เหนียวใช่ค่ะทุกคนอยากให้คนลองดูจริงๆ ซึมเร็วเกลี่ยง่ายไม่เหนียว อืม
กาแฟกลมกล่อมมากค่ะอร่อยอร่อยจริง
กาแฟกลมกล่อมอร่อยจริงๆทุกคน ตัวนี้เป็นกาแฟ คุมหิวนะคะเป็นกาแฟคุมหิวเป็นกาแฟจอย
ในตอตอส่งฟรีราคาร้อยสิบเก้าห้าร้อยสิบเก้าบาท
กาแฟจอยคุมหิวนะคะ
แม่สุรีรัตน์ได้ร้อยห้าร้อยสิบเก้าบาทใน TikTok
ถูกมาก ผมมากคนจ๋า เพราะกาแฟเนี่ย ผมขายถุงละสองร้อยเก้าสิบบาท สามถุงห้าร้อยเก้าสิบเพราะทุกนั้นเพราะเพราะฉะนั้นทุกคนกันแดดใช้แล้วลอกไหมคะ มันแล้วแต่ผิวหน้าคนนะครับแต่ผมเป็นคนหน้าลอกง่ายก็ไม่ลอกนะครับไม่ได้มาพูดเพื่อให้ไปซื้อขายของนะครับ
หน้าลอยหน้าลอยไหมไม่รู้
อ๋อหน้าลอยไหมหรอลอยอ่านว่าลอกหน้าลอยไม่ลอยครับไม่วอกไม่ลอย
อันนี้น่าน่าจะป่วนนะคนนี้น่าจะป่วนนะขอบล็อกนะคะ
ไม่ลอยไม่ลอยครับ แต่พี่น่าจะลอยเข้ามาครับ เพราะว่าถ้าเจอผมตัวจริงหรือว่าอะไรไม่ได้คุยสรรพคุณหน้าตัวเองนะครับผมก็ไม่เคยหน้าวอกหรือว่าหน้าลอยนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้พูดตามความจริงนะครับเพราะผมไม่ได้คนทา ทาและพกตลับแป้งผมไม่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 มีนะครับผมใช้กันแดดอย่างเดียวเลยหรือว่าซับหน้าตลอดเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนผมบางคนก็ทำแต่ผมก็ลองบอกลองใช้กันแดดไหมตอนนั้นผมผมยังไม่ได้ออกแบรนด์กันแดด เอส พี ผมก็ลองให้มันใช้มันก็เลยเลิกใช้ มันไม่ผิดนะครับการที่ผู้ชายแบบดูแลตัวเองไงมันมันถูกแล้วยุคยุคนี้ด้วยแต่แค่ว่าผมจะบอกว่า ผม ผมไม่ ไม่ตัวจริงต้องดูตัวจริงครับผมไม่อยากพูดเยอะ ผมไม่ใช่คนหน้าตาดีหรือว่าอะไรนะแต่ผมก็มีสไตล์ ถ้าเป็นแถวบ้านสองสามคนก็ถือว่าพอได้อยู่ครับแต่ไม่แต่ไม่ได้หล่อครับ
ลูกค้าในเพจถามว่าตอตอไลฟ์ช่องไหนคะ พี พี Music ค่ะ
พี พี Music ครับ
เพราะช่องซันวงศธร โดนแบนอยู่ค่ะตอนนี้
ใช่ครับแต่ ใช่ตอนนี้ช่องผมโดนแบนครับ ผมไลฟ์หนึ่งตุลาครับผิดพลาดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นฝากทุกคนด้วยครับกันแดดกันแดด เอส พี นะครับผมใช้กันแดดอย่างเดียวเลยครับกันแดด ใช้มาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่สมัยเป็นไลอ้อนซันฟอร์มตั้งแต่อยู่ ถ่ายรายการยุงข้าวพาเพลินอะยุคนั้นอะ ผมก็จะมีแต่งหน้าแรกๆนะแต่พอผมเป็นคนที่เครียดแต่งหน้ามันเหนอะไงผมก็เลยทากันแดดที่ผมเป็นซองเมื่อก่อนผมใช้เป็นซองก่อนที่ผมจะเอามาแกะเป็นสูตรผมเป็นแบรนด์ผมนะครับอันนี้พูดตามตามความจริงอะ ผมใช้มาก่อนแต่ผมไม่เคยมาแบบ ทาอะไรเงี้ยเพราะผมเหนียวหน้าสิวผมแพ้ง่ายไงอันนี้พูดตามความจริงแต่บางคนเขาก็ มีตลับแป้งไว้ทาหน้าหรือว่าอะไรอย่างงี้มันก็สไตล์เขาไงเขาไม่แพ้เขาเขาซับหน้าได้แต่เราไม่ใช่คนขยันอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองครับ อย่างน้อยเราเป็นคนของสาธารณะอย่างเงี้ย โอ้ย ถ้าหล่อนี่ผมแอคตายเลยขนาดไม่หล่อก็แอคเลยนะ
พึ่งบอก
ขนาดไม่หล่อก็แอคเลยนะ
ได้แล้วค่ะวันนี้ก็คือแบบว่า อาจจะพลังงานน้อยกันนิดหน่อยเพราะว่า
น้อยไหมครับ
ดึกเมื่อคืนนี้ซ้อมดึกมาก
ง่วงอยู่ครับนี่ก็ง่วงครับตอนนี้
เป็นคนไม่ใช้กันแดด
เป็นคน
พอได้ใช้แล้วสบายดีมากเกลี่ยง่ายแห้งบางเบา
เกลี่ยง่ายแห้งเบาบางใช่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กดได้เลยนะคะเข้าไปกดตะกร้าเลือกซื้อได้เลยนะคะ ใครที่อยากเอฟโปรไหนนะคะ
อันนี้เป็นกาแฟนะครับวันนี้จัดให้ครับอ่าถุงละสองร้อยเก้าสิบบาทสามห่อห้าร้อยเก้าสิบสามห่อห้าร้อยเก้าสิบนะครับ กาแฟกดที่ตะกร้าเลยนะครับเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปไลฟ์ขาย ตั๋ววันที่สองแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะลงช่องสีฟ้าก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูไปติดตามผมที่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับไปต่อติดตามไปดูไลฟ์ผมช่องซันเป็นคำเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในช่องซันเป็นคำเจ็ดนะครับผมจะไลฟ์ขายตั๋วนะครับ